คาดการณ์นโยบายของทรัมป์กันหน่อยครับว่าทิศทางจะมีผลกับบ้านเราวันนี้หรือว่าทิศทางต่อไปหลังจากนี้ยังไงบ้างครับประเมินยังไงบ้างครับ
ตลอดช่วง 2 เดือนเศษที่ผ่านมาตั้งแต่ก่อนทรัมป์ชนะเลือกตั้งด้วยซ้ำไปนะครับ ตลาดเองเนี่ยก็ประเมินถึงความเสี่ยงความไม่แน่นอนที่จะเกิดขึ้นนะครับ หลักๆเลยก็คือเรื่องการปรับขึ้นภาษีนำเข้าสินค้านะครับ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยถ้าทำจริงอย่างที่ทรัมป์หาเสียงไว้เนี่ยอันนี้ส่งผลแน่นอนที่จะทำให้เงินเฟ้อในสหรัฐเนี่ยพุ่งสูงขึ้น พอเงินเฟ้อสูงขึ้นก็ทำให้ดอกเบี้ยเนี่ยการปรับลดดอกเบี้ยทำได้ช้าลงนะแล้วนอกจากนั้นตัวบอนด์ยิวของสหรัฐที่ไต่สูงขึ้นไปเยอะ ก็ทำให้ดอลลาร์แข็งค่าขึ้นเยอะด้วย ก็มีผลทำให้ เกิดเงินทุนไหลออกจากตลาดเกิดใหม่ อันนี้เราเห็นไปแล้วตลอดช่วงประมาณ 2 เดือนที่ผ่านมาครับ คราวนี้ รอดูว่าหลังจากที่สถาบันตนเข้ารับตำแหน่งแล้วเนี่ยเราเชื่อว่าจะมีความชัดเจนมากขึ้นนะครับ ความรุนแรงนี่ขึ้นอยู่กับระดับของตัวมาตรการที่จะออกมายกตัวอย่างเช่น ถ้าขึ้นภาษีศุลกากรเนี่ย 10% กับทุกสินค้านะถ้าทำแบบนั้นเนี่ยจะทำให้ฉุดการเติบโตของเศรษฐกิจสหรัฐลง 1% นะอย่างไรก็ดีเนี่ยไม่ได้มีเฉพาะมาตรการนี้นะครับ อีกข้างหนึ่งเนี่ยเขาก็จะมีการปรับลดภาษีนิติบุคคลลง ซึ่งอันนี้จะช่วยชดเชยนะครับทำให้แรงฉุดต่อเศรษฐกิจเนี่ยเหลือเพียง 0.5% นะแต่ก็ยังคงทำให้เงินเฟ้อเนี่ยสูงขึ้นแตะ 3% ในช่วงไตรมาส 3 ของปี 2026 ปีหน้านู้นนะครับ ก่อนที่จะค่อยๆชะลอลงนะฮะแต่ถ้าเลือกที่จะขึ้นภาษีเฉพาะกับจีนเป็น 20% แล้วก็ขึ้นภาษีรถยนต์จาก EU แล้วก็เม็กซิโกเนี่ยผลกระทบภาพรวมจะน้อยกว่านะเพราะฉะนั้นโดยรวมๆเนี่ยผมคิดว่าตลาดเองได้เตรียมรับมือกับกรณีที่ค่อนข้างแย่เอาไปแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าทำจริงทำน้อยกว่านั้นเนี่ย อาจจะทำให้ตลาดเห็นการฟื้นตัวครับ ซึ่งเราเริ่มเห็นในตลาดหุ้นในภูมิภาคเนี่ยตั้งแต่เมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้วที่ที่ปรึกษาของทรัมป์เนี่ยซิกแนลว่าการปรับขึ้นอัตราภาษีเนี่ยจะทำแบบค่อยเป็นค่อยไปครับ
ครับ อา
เพราะฉะนั้น
ค่อยเป็นค่อยไปนะ
มองว่า
นะฮะ
sentiment ที่มาบ้านเราเนี่ยถ้าเป็นตามที่เราคาดว่าค่อยเป็นค่อยไปจากสัญญาณที่ออกมาก็น่าจะไม่รุนแรงมากนักไหมคะมีคำแนะนำยังไงสำหรับนักลงทุนในการปรับพอร์ตจัดพอร์ต
ครับ
ตลาดบ้านเราเนี่ยสังเกตว่าได้สะท้อนมุมมองลบ
ช่วงนี้
แล้วก็รวมถึงฉุดด้วยแรงฉุดภายในเองจากความไม่แน่ใจในหุ้นตัวเล็กๆนะครับที่อาจจะเจ้าของอาจจะมีหุ้นวางอยู่ในบัญชีมาจิ้นเยอะ หรือมีอัตราการกระจุกตัวในหุ้นรายตัวสูง พอมีข่าวออกมาก็ เรียกว่าส่งผลลบเชิงจิตวิทยาฉุดหุ้นเหล่านั้นลงมารวมถึงความกังวลเรื่องการเปลี่ยนโครงสร้างภาคพลังงานที่ฉุดหุ้นพลังงานเนี่ยซึ่งมี Market Cap ใหญ่เนี่ยย่อลงมาด้วยนะครับโดยรวมเนี่ยเราคิดว่าตลาดมีความกังวลเรื่องเหล่านี้มากเกินไปนะครับในขณะที่หุ้นใหญ่ๆหลายๆตัวเนี่ยเทรดอยู่ที่ valuation ค่อนข้างโซนล่างอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเรามองว่าความเสี่ยงด้านล่างไม่ได้เยอะครับสำหรับวันนี้อาจจะเป็นโหมดที่รอดูความชัดเจนเรื่องนโยบายของสหรัฐก่อนนะครับอาจจะยังแกว่งตัวแคบๆรอความชัดเจนครับ
ครับ ดังนั้นขอหุ้นแนะนำสำหรับวันนี้ก่อนหน่อยครับ
ครับมีหลายธีมเลยนะครับเรื่องหุ้นที่ได้อานิสงส์จากนโยบายกระตุ้นการบริโภคภาครัฐเนี่ยเรามองว่าทั้ง
ครับ
Easy e-Receipt ทั้งเรื่องการแจกเงินหมื่นเฟสที่2ในช่วงเทศกาลตรุษจีนเนี่ยอันนี้จะส่งผลบวกต่อหุ้นในกลุ่มพาณิชย์ในกลุ่มสินค้าอุปโภคบริโภคและก็ท่องเที่ยวนะครับถ้าเอ่ยชื่ออย่าง
ค่ะ
CRC Home Pro CPALL คาราบาว OSP ตัว AOT อย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็ในกลุ่มที่มีปันผลสูงนะครับเรานับเฉพาะปันผลที่กำลังจะจ่ายไม่รวมส่วนที่จ่ายไปแล้วตอนกลางปีเนี่ยส่วนที่เกิน 3% ขึ้นไปและมีกระแสเงินสดที่น่าจะจ่ายได้ต่อเนื่องเนี่ยเช่นอย่างพวกกลุ่มแบงก์
ครับ
KTB BBL เป็นต้นนะครับ
ครับ
แล้วก็พวกของหุ้นที่มองว่ายังไม่ได้สะท้อนกับแนวโน้มกำไรที่ดีในไตรมาส 4 และยังมีแนวโน้มที่ดีต่อเนื่องในปีหน้าบวกกับมีปันผลสม่ำเสมอเนี่ยในกลุ่มนี้ก็เช่น Advance True อมตะเป็นต้นครับ